สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เกิดวันอังคาร เปิดดวงประจำปี 2566 คลิปนี้นะคะเป็นการเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ในปีพุทธศักราช 2566 นี้ ท่านจะต้องพบเจออะไรกันบ้างนะคะ มาดูภาพรวมๆกันก่อนเลยค่ะ เรียกได้ว่าในปี 2566 หมดเคราะห์ หมดโศกกันสักทีหนึ่งนะคะ ชีวิตโดยรวมมีความเจริญก้าวหน้าอย่างมากๆ มีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวัง สิ่งที่รอคอยกำลังจะกลายเป็นความจริงในไม่ช้า อุปสรรคปัญหาได้เคยถ่วงแข้งถ่วงขา ถ่วงความเจริญก็จะคลี่คลายในปี 2566 ค่ะ หากเปรียบเทียบดวงชะตาปี 2566 กับปีที่ผ่านมา ถือได้ว่าปี 2566 ดวงชะตาดีกว่ามากๆเลยนะคะ มาดูเรื่องการงานค่ะ เหนื่อยแต่ว่าดี ขอให้คนเกิดวันอังคารเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้นะคะ เพราะว่าปีหน้าฟ้าใหม่จะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง ในปีนี้จะต้องเหนื่อยกว่าปีที่ผ่านมา เพราะว่างานหนักแล้วก็มีภาระมาก มีงานหลายงานเข้ามาซ้อนๆกัน ต้องทำงานทีเดียวหลายๆงาน แถมยังมีปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไขบ้าง แต่สุดท้ายจะผ่านไปได้ และประสบความสำเร็จในที่สุดค่ะ แถมจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนอีกต่างหาก โดยรวมปี 2566 นี้ ถือเป็นปีที่ดีมากๆ สำหรับคนเกิดวันอังคารค่ะ การเงินนะคะ แน่นอนค่ะ พองานมากเงินก็ย่อมมากตามไปด้วย ปี 2566 เป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดี ที่คนเกิดวันอังคารจะได้รายได้มากขึ้น โดยดวงมีโอกาสได้รายได้จากช่องทางใหม่ๆ มีโอกาสได้เงินทองจากหลายช่องทาง เรียกว่าปี 2566 นี้ เป็นปีทองแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวเลยก็ว่าได้ค่ะ ติดอยู่นิดนึงตรงที่ว่า ดวงจะรวยจริง แต่ว่าก็จะเหนื่อยมากๆ ทุกอย่างจะมาจากเรา จากน้ำพักน้ำแรง จากสองมือ ถ้าขยันตั้งใจ รับรองความรวยมาเยือนแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่โชคลาภค่ะ หากจะถามถึงเรื่องลาภลอย การเสี่ยงโชคใดๆ ก็ต้องขอเบรกเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าดวงชะตาจะหวังในเรื่องของโชคลาภจากการทำงานได้เท่านั้น ส่วนโชคลาภที่เป็นลาภลอย ก็มีโอกาสแต่ว่าน้อยมาก เพราะฉะนั้นหากอยากจะร่ำรวยมีเงินทอง ต้องเน้นจากการทำงานเป็นหลัก รับรองว่าปังแน่ ไม่ต้องกังวลค่ะ สำหรับใครที่มีคู่อยู่แล้ว โดยรวมความสัมพันธ์รักถือว่าดี แต่อย่าได้ประมาทค่ะ ทางที่ดีควรหมั่นเติมความรักให้กันเรื่อยๆ ระวังจะมีคนนอก พยายามเข้ามาแทรกกลางระหว่างเราและกับคนรักได้นะคะ ใครโสดอยู่ มีโอกาสได้พบรักที่รอคอย โดยเฉพาะใครที่โสดมานาน จะมีโอกาสลดล้างอาถรรพ์ความโสดแล้วค่ะ แม้ว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนที่ดูธรรมดา ไม่ได้น่าสนใจ แต่อุปนิสัยใจคอ ถือว่าไปกับเราได้นะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ต้องขอแสดงความยินดีค่ะ ดวงด้านสุขภาพร่างกายไม่ได้มีอะไรที่ต้องกังวลใจ แม้ว่าช่วงที่ผ่านมาจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ แต่ในปี 2566 คุณจะมีโอกาสได้เจอหมอดี ยาดี สุขภาพดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้น แม้ว่าจะมีปัญหาปวดเมื่อย หรือว่ามีปัญหาด้านกล้ามเนื้ออยู่บ้าง แต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องใหญ่ๆ จะมีแต่เรื่องจุกจิกที่ทำให้รำคาญใจซะมากกว่านะคะ ส่วนเรื่องราวการลงทุน ถือว่าเป็นปีที่ดี ที่คนเกิดวันอังคารจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หากจะลงทุนสามารถทำได้ค่ะ หรือถ้ามีแผนว่าจะลงทุนอะไรสักอย่างอยู่แล้ว ก็สามารถเริ่มต้นได้ในช่วงปี 2566 นี้ค่ะ จะลงทุนแบบเดี่ยวๆ คนเดียวก็ดี แต่หากมีหุ้นส่วนก็จะดีมาก เพราะหุ้นส่วนจะช่วยเหลือให้คำปรึกษาทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ สำหรับใครที่อยากทำธุรกิจการค้า บอกเลยว่าปี 2566 ถือว่าเป็นปีที่ดี การค้าการขายไปได้เรื่อยๆ โดยเฉพาะใครที่ทำมาสักพักแล้ว ธุรกิจจะเริ่มลอยลำ การค้าไปได้เรื่อยๆ แม้ว่าจะไม่ได้ปังเปรี้ยงแบบฟ้าผ่า แต่ถือว่าธุรกิจคล่องตัว ปัญหาอะไรที่เคยมีก็ลดน้อยลง โดยรวมถือว่าดี โดยเฉพาะใครทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสาร การศึกษา อาหาร การเดินทาง โรงงานอุตสาหกรรม หรือการผลิตก็จะดีมากเป็นพิเศษค่ะ ส่วนเรื่องของอุปสรรคนะคะ เรื่องที่ทำให้ปวดหัวก็คือ เรื่องของลูกน้องบริวาร หากใครทำงานเดี่ยวๆ อันนี้ก็ลอยตัวไปค่ะ แต่ถ้าทำงานแล้วมีบริวาร ยิ่งมีบริวารเยอะ ยิ่งปวดหัวหนัก เพราะมีโอกาสเกิดปัญหา งานงอกเพราะบริวารเป็นเหตุ แต่อย่ากังวลค่ะ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรที่รุนแรง แค่ทำให้เหนื่อยใจก็เท่านั้น ส่วนอีกเรื่องคือการเดินทาง ขอบอกเลยว่าประกันรถยนต์อย่าปล่อยให้ขาด เพราะมีโอกาสเกิดปัญหาในเรื่องการเดินทางได้ หรือเรื่องของยวดยานพาหนะ อาจจะมีปัญหาต้องซ่อมแซมแก้ไข ในช่วงปี 2566 นี้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงประจำปี 2566 นะคะ แนะนำให้หาโอกาสไปไหว้สักครั้ง นั่นก็คือเจ้าพ่อเสือ จะไปไหว้ที่เสาชิงช้า หรือที่บางหว้าก็ได้ เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน หรือถ้าไม่สะดวกก็สามารถอธิษฐานจิตถึงท่านได้เช่นกันค่ะ หากมีโอกาสได้กราบไหว้บูชาท่านสักครั้ง ดวงจะรุ่งพุ่งทันทีแน่นอนนะคะ แนะนำว่าให้ทำบุญเสริมดวง โดยเฉพาะในเรื่องที่ว่าดวงชะตาดีแต่ว่าจะเหนื่อยสักนิดหนึ่ง ให้หาโอกาสในการไปทำบุญไหว้พระที่วัดเก่าวัดเล็กก็จะดีมากๆ หากถวายสังฆทานของใช้ โดยในถังสังฆทานให้มีของมีคมอย่างน้อยหนึ่งอย่าง เช่น กรรไกรตัดเล็บ มีดโกน ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตา ทำให้ชีวิตก้าวหน้า อุปสรรคปัญหาไม่มากล้ำกลายค่ะ อีกเรื่องที่ขอแนะนำก็คือ ใบหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ โดยเฉพาะกับเรื่องของดวงชะตา แน่นอนว่าใครที่มีใบหน้าเกลี้ยงเกลา ย่อมทำให้มีโชคมีลาภ มีโอกาสดีๆเข้ามามาก คนที่เกิดวันอังคาร หากใบหน้ามีราศีจับ ผิวพรรณผุดผ่องก็ปังได้ค่ะ ทางที่ดีให้หาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดีๆมาใช้ รับรองว่าคุ้ม เพราะว่านอกจากจะสวยหล่อแล้ว ยังดวงปังอีกด้วยนะคะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ประจำปี 2566 นี้ค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ